สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ บ้านสะเดานะครับตำบลโพชัยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้พามาชมเส้นทางจักรยาน สมัยผมยังเด็กเข้าสู่เส้นทางกันครับ นี่บ้านสะเดา บ้านสะเดานี้ก็ผมเคยมา ทำคลิปเกี่ยวกับสิมนะครับ สิมเก่าโบราณนะครับ นี่เรามุ่งหน้าทางทิศตะวันตกเพื่อไป ทะลุบ้านส้มปล่อยนะครับ ส้มปล่อยน้อย นะครับสี่แยกส้มปล่อยนั่นแหละครับ เดี๋ยวเราไปด้วยกัน เส้นทางเล็กๆเอง นี่เป็นเส้นทางระหว่างหมู่บ้านที่เคยสัญจรมาเมื่อผมเคยมาล่าสุดเมื่อปีประมาณ สองห้าสามเก้า นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มาดูว่ามัน เปลี่ยนไปขนาดไหนปี สองห้าหกสี่ นะครับ กี่กี่ปีแล้วเนี่ยที่แล้ว ยี่สิบ ปี
นานมาก
นานมากเลย อืม เป็นเส้นทางเล็กๆแต่ก่อนเป็นทางดินเลยนะครับ ไม่ผมปั่นจักรยานมาบ้านย่าเนี่ย โดยใช้เส้นทาง รองนะครับ หมู่บ้านข้างหน้าเราก็เป็นหมู่บ้าน น่าจะบ้านสมอนะครับ ไม่ได้มานานก็ ต้อง ก็บรรยายไม่ถูก <laughs> อืม เส้นทางก็ถือว่ายังแซงกันได้นะครับ ใหญ่พอสมควร เป็นทางระหว่างหมู่บ้าน โอ้ เห็นแล้วก็ช่วงนี้ก็ เสพความเขียวขจีไปก่อน ปีนี้ไม่แล้งนานนะครับ ฝนมาเร็ว นี่ก็วันที่ สอง พฤษภาคม สองห้าหกสี่ วันหวยออกด้วยนะครับ เราเดินเดินทางไป ด้วยกันนะครับ เขียวชาวบ้านที่นี่ยังไม่ได้ เปิดหน้าดินมาก ยังไม่ได้ไถฮุดมากนะครับ ไม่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 เร่งรีบเหมือนกับเมื่อวานไปโพธิสุวรรณนะครับ เป็นข้อมูลที่ผมผ่านมา ทำนากันเยอะแล้วนะครับ บรรยากาศดีนะครับเขียว
แถวนี้ยังไม่ได้ไถเลยนะ
ใช่แล้วแต่ฝน เพราะว่าฝนทางโพธิสุวรรณอาจจะ พอพ่อปลูกได้ก็เลย รีบทำนากันนะครับ เพื่อให้มันหมด ภาระหมดหมด เวียกหมดงานให้มันเสร็จนะครับถึงฤดูแล้วก็ต้องทำ ผมไม่ได้มา ยี่สิบ ปี ก็ถือว่ามารีวิวเส้นทางในอดีต นี่บ้านสมอเราก็จะตรงไปเลย จะผ่านบ้านไหนบ้างก็รับชมด้วยกันนะครับ ต้องคอยระวังตรงนี้ ทาง ทางหลัก ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปก็คือสองสองหกนะครับ ยายเข็นพริก สางเยอะมากเลยเมื่อกี้ก็ผ่านมาเส้นหนึ่งถ่ายไม่ทันนี่ซ้ายมือ มือกล้องนะครับ นี่สาง บ่อน้ำ ที่เขาใช้กันเมื่อเมื่อยุคแต่ก่อน ตอนนั้นผมไปที่เท้าความนิดนึงที่เราเปิดคลิปตามหาทางโบราณก็มีพวก อันนี้เงี้ยสถานที่บ่อน้ำก็ เป็นเตาถ่านส่วนส่วนมากนะครับนี่ก็เห็นอีกแล้ว เตาถ่าน เดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนก็จะเห็นความเขียวขจีของต้นข้าวนะครับแต่ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศแบบนี้ไปก่อนนะครับ โอ้ร้านตัดผมชาย มากลางป่าเลย
โอ้
ท้ายๆหมู่บ้าน มีร้าน คล้ายๆสไตล์วินเทจนะดูการตกแต่งป้ายนะครับ โอ้มีป่าละเมาะด้วย เข้าสู่ป่าด้วยเดี๋ยวเราดูว่า แต่ก่อนเราผมก็ปั่นจักรยานมานี่อีกสางอีกทางนึง <laughs> เออไม่ทันแล้ว โอ้ทางเยอะนะ
ไหน
ผ่านมาแล้ว
อืม
นี่น่าจะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ชาวบ้านเขาหาเหยื่อไข่มดแดง <laughs> อืม เป็นป่าแต่ก็ว่าเป็นเป็นคอนกรีตนะครับถนน โอ้สวยตรงนี้สวย อุโมงค์ต้นไม้เล็ก
อืมสวย
ๆอืม
เขียวขจี
คือตรงนี้ก็ดูความเป็นธรรมชาติของ สภาพที่นี่นะครับที่ ที่เราพามาชมนะครับเป็นเส้นทาง ถือว่าให้ท่านผู้ชมได้ผ่อนคลายไปด้วยนะครับถ้าใครอยู่ในเมืองก็จะได้เห็นบรรยากาศเก่าๆนะครับ อ่าทางดีมากเลยนะครับคอนกรีต ไม่มีรถสวนเลยเราวิ่งมาทั้งเส้นทางนะครับ เกือบสุดเส้นทางแล้ว เดี๋ยวบ้านข้างหน้าจะเป็นบ้านอะไรนะผมจำไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเรามาดูป้ายบ้านกัน ยี่สิบกว่าปีแล้ว เดี๋ยวจะเข้าหมู่บ้านข้างหน้าเดี๋ยวดูว่าเป็นบ้านอะไรนะครับ อันนี้ก็มีเลี้ยงวัวนะเลี้ยงวัวเอ้ยตัวนี้มีควาย นะครับทางซ้ายมือของเรา
เป็นวัว
นี่ควาย
อ่านั่นควาย
โอ้แต่เห็นเป็นความเป็นธรรมชาติโอ้ฝูงควายยังมีอยู่นะครับ ตำบลโพชัยจะเชื่อมกับตำบลสำโรงนะครับ นี่ควาย เปิดกระจกให้มือกล้องเลยครับ นี่เลี้ยงหญ้า เหมือนยุคเก่าเลยอุ้ยฝูงเลี้ยงฝูง
ควาย ตัวเล็กๆเองนั่นตอนนั้น
อืม
เหมือนกำลังออกมา
ยังมีให้เห็นอยู่นะครับ
อืม
ธรรมชาติแบบเก่าๆโอ้ ครับ ตอนนี้ก็มีปลูกหญ้าของชาวบ้านเราปลูกหญ้า ตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่โมงครึ่งนะครับสี่โมงเย็น ปลูกหญ้า เลี้ยงวัวกันเยอะอยู่นะครับอ่าตรงนี้ไถเริ่มไถเยอะแล้วหมู่บ้านนี้ ซ้ายมือเราเห็นก้อนขี้ไถละ
อืม
เห็นรอยไถละ เน้นเกษตรนะครับ เกษตร ส่วนมีเถียงนาแล้วก็มีคอกวัว นะครับที่ผ่านมา เห็นลักษณะคล้ายๆกันนะครับ โอ้รู้สึกว่าก็ตื่นเต้นนะครับที่ผมไม่ได้ผ่านมาเป็นเวลา ยี่สิบ กว่าปี เราใช้ จักรยานเดินทางแต่ก่อนไปบ้านย่าประมาณ สิบ หก สิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ใช้จักรยานปั่นในสมัยก่อนก็ถือว่า เส้นทางจักรยานนะครับ ตรงตรงนี้
ไกลเหมือนกันเนาะ
ไกลเหมือนกันแต่ว่าแต่ก่อน เราไม่มีรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์นะครับรถประจำทางก็รอนานเราก็ต้องใช้วิธีแบบปั่นจักรยานมีจักรยานให้ปั่นก็ถือว่าดีนะครับในสมัยที่ผมเป็นเด็ก
อืม
เพราะกว่าจะได้ใช้จักรยานนี่ก็ถือว่าประถมปลายๆแล้วนะครับประถมห้าประถมหกแล้วถึงจะมีจักรยานเป็นของตัวเอง ก็เลย มีความรู้สึกอยาก นึกขึ้นได้ว่าเอออยากอยากให้เห็นภาพบรรยากาศเก่าๆในการเดินทางของของผมนะครับเก็บภาพการเดินทางมาฝากท่านผู้ชมในเส้นทางแบบนี้นะครับ นี่จะเป็นบ้านน่าจะเป็นบ้านส้มปล่อยแล้วนะครับส้มปล่อยน้อย เราไม่เคยมาเราจำบ้านไม่ได้ ถูกต้องนะครับบ้านส้มปล่อยน้อย ตำบลสำโรงครับ อ่า หมู่บ้านนี้เจริญเนาะ มีกำแพงเหมือนในเมืองเลยกำแพงบ้าน
อืม <chuckles> ส่วนมากมีกำแพงเมือง
อืม เส้นทางจักรยานนะครับ
อืมโอเค
พริก
เขาเก็บพริกกัน
อืม
เด็ดพริกใช่ไหม
เด็ดพริก
อืม
เราผ่านมา
ส้มปล่อย
ตั้งแต่บ้านสะเดาแล้วก็บ้านสมอ แล้วก็เข้ามาเข้าหมู่บ้านส้มป่อยนะครับสามหมู่บ้าน รอยต่อสองตำบล นี่คือแยกที่เราขวามือเราไปบ้านอีลำซ้ายมือเราออกถนนสองสองหกนะครับนี่มองเห็นเลย อันนี้เราจะทะลุออกไปทางออกทางราศีแล้วก็เลี้ยวเข้าสี่แยกส้มป่อยนะครับ เส้นทาง เส้นทางจักรยาน โบราณของผมนะครับ ถึงแล้วครับขวามืออำเภอราศีสไลยซ้ายมืออุทุมพรพิสัยนะครับถึงแล้ว ทะลุถนนใหญ่นะครับ สี่แยกส้มป่อยน้อยนะครับทะลุตรงนี้นะครับ จบการเดินทางสำหรับวันนี้นะครับ NIKOM on the road ขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ในเส้นทางต่อไปนะครับสวัสดีครับ